สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรื่องพืชรอบตัวเราค่ะ เนื้อหาที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ ก็คือ 1 ส่วนประกอบของพืช 2 หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชค่ะ ในส่วนประกอบของพืชนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนสังเกต 2 บริเวณนี้ใช่ไหมคะ พืชในสวนสาธารณะแล้วก็พืชในหนองน้ำ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อของดอก ผลและเมล็ดกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนส่วนประกอบที่สำคัญของพืชกันนะคะ ประกอบไปด้วย 1 ผล 2 ใบ 3 ดอก 4 ราก 5 ลำต้นค่ะ ในส่วนที่2นะคะก็คือหน้าที่และก็ส่วนประกอบของพืชค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนสังเกตความแตกต่างนะคะของพืชทั้ง 3 ชนิดนี้ดูนะคะ ทีนี้เราไปดูหัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนค่ะ ลักษณะดอกของพืชนะคะ ดอกชนิดมีกลิ่นค่ะ แล้วก็ดอกชนิดที่ไม่มีกลิ่น แล้วก็ดอกชนิดที่มีสีค่ะ นักเรียนไปดูว่ามีดอกอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างดอกชนิดที่มีกลิ่นนะคะ ก็คือ 1 ดอกมะลิ 2 ดอกจำปีค่ะ 3 ดอกกุหลาบค่ะ ยกตัวอย่างดอกชนิดที่ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกรัก ดอกบานไม่รู้โรย ดอกเข็ม ยกตัวอย่างดอกชนิดที่มีสีนะคะ ดอกกล้วยไม้ ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกดาวเรือง และสุดท้ายดอกทานตะวันค่ะ เรามาสรุปส่วนประกอบของดอกกันนะคะ ลักษณะมีสีเช่นชมพูขาวเหลือง รูปร่างต่างๆ บางชนิดมีกลิ่น บางชนิดไม่มีกลิ่น แล้วก็ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ผลและเมล็ดค่ะ ผลมีเมล็ดแข็งอยู่ภายใน ผลของพืชบางชนิดมีเมล็ดเดียว เช่นมะม่วง ลำไย ผลของพืชบางชนิดมีหลายเมล็ด เช่นส้ม มะละกอ แตงโม และน้อยหน่าค่ะ ผลของมะม่วงมีเมล็ดเดียว ผลของลำไยมีเมล็ดเดียว ผลของส้มมีหลายเมล็ด ผลของมะละกอมีหลายเมล็ด เรามาสรุปส่วนประกอบค่ะ ผลและเมล็ด ลักษณะมีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ด ผลบางชนิดมีเมล็ดเดียว บางชนิดมีหลายเมล็ด หน้าที่นะคะ ผลบางชนิดรับประทานได้ ผลบางชนิดรับประทานไม่ได้ เมล็ดเมื่อนำไปเพาะสามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ เรามาทบทวนส่วนประกอบของพืชกันนะคะ ผลมีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ด ใบมีลักษณะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว ดอกมีสีและรูปร่างต่างๆ รากมีลักษณะเรียวยาวและแตกแขนงเป็นรากเล็กๆ ลำต้นมีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงและมีกิ่งก้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้นักเรียนชั้นป.1 นะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 56 และหน้า 57 ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ